ดูค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนนุชทุกคนนะคะ วันนี้ถุงเงินนะจ๊ะ ก็ได้อุปกรณ์มากัดใหม่ค่ะ เป็นท่อนไม้นะคะ นี่ดูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีถุงเพชร ถุงเพชรสวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ สวยค่ะ คนนี้นางงามสวยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก ไปดูซิถุงเงินกัดอะไร เนี่ย นางคาบ คาบมากัดนะจ๊ะ ชอบกัด ชอบกัดอะไรก็ได้ทุกอย่างที่มันสามารถกัดได้ ถุงเงิน ถุงเงินลูก หันหน้ามานี่ หนาหนาหนัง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 นุ่งหนัง ไต้ อยู่นี่ลูก อยู่นี่ ถุงเงิน ถุงเงิน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ไม่สนใจ เพราะว่ามีท่อนไม้อีกสองอันนะคะ ท่อนไม้ท่อนสองท่อนนี้เปรียบเสมือนกระดูก ก็ว่าได้ พอได้อะไรมากัดแล้วน้อนจะไม่สนใจกัดอะไรอีกเลย